สวัสดีค่ะ โอเค เราจะเริ่มกับข้อ ยี่สิบเจ็ด นีไฟกำลังพูดแล้ว และบัดนี้ดูเถิดข้าพเจ้านีไฟกล่าวแก่พี่ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ต้องเกิดขึ้นตามเนื้อหนัง แต่ดูเถิดประชาชาติ ตระกูล ภาษา และคนทั้งปวงจะดำรงอยู่ อย่างปลอดภัยในพระผู้บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล หากเป็นไปว่าพวกเขาจะกลับใจ และบัดนี้ข้าพเจ้านีไฟขอยุติ เพราะข้าพเจ้ายังไม่กล้าพูดต่อไปเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ อาจจะ ไม่ควรพูด อีกต่อไปเรื่อง เรื่อง ทุกสิ่งเราเราได้อ่านแล้ว ในบทนี้